สวัสดีค่ะทุกคน Onsezwie มาแล้ว วันนี้แวะมาเล่นเกม My Sweet Home Dungeon Family Reunion กันนะคะเพื่อนๆ สำหรับเกมนี้เป็นเกม RPG แต่อาจจะแตกต่างจากเกม RPG ทั่วๆไปนิดนึง ปกติแล้วนะคะเพื่อนๆเราจะได้รับบทบาทเป็นฮีโร่ใช่ไหมหรือว่าเป็นผู้นำทีมฮีโร่เนี่ยคอยปราบปรามเหล่าร้าย แต่เกมนี้นะคะเพื่อนๆเราจะได้รับบทบาทเป็นจอมมารคอยควบคุมเหล่าลูกสมุนนะคะ ให้ปราบปรามเหล่าฮีโร่ <laughs> ก็จะพวกฮีโร่เนี่ยมันมารุกรานเรานะคะเพื่อนๆ อืม เราก็จะต้องไปปราบปรามมันสักนิดนึงแหม โอเคล่ะ เพื่อนๆ เราเข้าไปเล่นเกมนี้พร้อมๆกันเลยนะคะ เข้ามาแล้วนะคะเพื่อนๆ เขาจะให้เราเลือกนะว่าจะเล่น tutorial หรือเปล่า หรือว่าจะ skip ข้าม tutorial ไปนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเล่น tutorial เนี่ยเพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆจะได้เพชรเอาไว้สุ่ม summon สิบ ตัวเลยนะคะ นี่ได้เพชรทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อย เลย เอาล่ะ เราเข้าไปลองกันดูนะคะว่าเกมนี้เล่นยังไงกัน ได้เพชรสุ่มตัวละครเพิ่มด้วยนะ ยังไงก็ต้องเข้ามาแล้วหมวดนี้ เริ่มมานะคะเราไปที่ Adventure Log กันเลย นี่จะเป็นการลุยด่านนะคะของเกมนี้ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ จะมีเนื้อเรื่องเรื่องราวของเกมนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็คือ episode ที่หนึ่ง เรื่องราวของเหล่ามารนะคะ ที่จะต้องปราบปรามเหล่าร้าย มีบอสเป็นฮีโร่ระดับ Legendary เลยด้วยล่ะ นี่กดที่เครื่องหมายบวกนะคะ เพื่อนๆเราสามารถลงเหล่ามารของเราได้ เพิ่มไป กี่ตัวเนี่ย ลงได้ทั้งหมด หก ตัวเลย นี่ว่าเราจัดทีมนะคะ เพื่อนๆว่าจะให้มารตัวไหนเนี่ย เข้าไปช่วยเราต่อสู้บ้าง แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะ เราสามารถเรียก summon มารออกมาได้เพิ่มด้วยนะคะ ในระหว่างด่าน นี่ลงไปก่อนเลยตัวแรก ตัวที่สอง ตัวที่สาม และตัวที่สี่ เราสามารถเลือกเหล่าจอมมารของเรานะคะ ลงได้ทีละหนึ่งตัว แล้วก็มี controller นะคะ ที่จะควบคุมทิศทางการเดินของเรา แล้วก็มีปุ่มโจมตีด้วย นี่ แล้วก็เดินไปทางขวาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ยิง ยิง ยิง ฮีโร่อะไร นี่นะเหรอ โอ้โห เดี๋ยว ฝั่งนู้นอะไรจะเท่ขนาดนั้น มา อุ้ย บอสเป็นลูเซียนระดับ legendary ยิงมันเลยพวกเรา summon ตัวเพิ่มออกมา นี่แน่ โอ้ยแย่แล้ว ฝั่งนู้นมันโหดเกินไปนะคะเพื่อนๆ ฝั่งเราเนี่ยก็เลยมีโจมมัน อุ้ย มีบัลลังก์มาด้วยนะ มาช่วยสู้อีกหนึ่งตัว <laughs> ไม่เป็นไร จะตายแล้วก็ยังมีคนช่วย นี่ แล้วจอมมารตัวนั้นนะคะ ก็เรียกตัวมาอีกเพียบเลย นี่มาช่วยฝั่งเราเนี่ยเราก็ช่วยกัน summon ออกมา ฝั่งนู้นจะสู้ได้หรือเรามีพวกเยอะนะ เดี๋ยวสิฝั่งเราเหมือนมีบาทหลวงมีอะไรด้วย <laughs> บาทหลวงอยู่ข้างเราเหรอ โอเค ก็ดีอยู่นะ พอบาทหลวงมาช่วยเรานะคะ ฮีโร่ตัวนั้นน่ะ ลูเซียนน่ะก็เดินกลับไปเลย เอาเป็นว่าเราชนะก็แล้วกันสำหรับในด่านนี้ นี่ด่านนะคะ ก็จะได้รับรางวัลเป็นทอง ได้คริสตัลนะคะ เป็นเหมือนกับเพชรเนาะ นี่แค่ด่านครั้งแรกนะคะ ได้ห้าสิบ แล้วก็ได้คริสตัลที่เอาไว้อัปเกรดเลเวลของมารของเราด้วย นี่ลุยด่านต่อไปกันเลยนะ นี่ summon พวกมารตัวจิ๊บจิ๊บออกมาเยอะๆเลย เอามาให้หมด แล้วก็นี่มีปุ่มนี้นะคะเพื่อนๆ ไอ้วิญญาณจอมมารของเราเนี่ยมันไม่มีร่างแล้วใช่ป่ะ เพราะว่าเนื้อเรื่องช่วงต้นนะคะ ไอ้พวกเราฮีโร่อะมันจัดการร่างมารของเราไปแล้ว ตอนนี้เราก็ไปสิง สิงสู่ที่มารตัวอื่น เพื่อที่จะให้มีร่างของตัวเองบ้าง นี่ก็ใช้มารตัวอื่น ตอนนี้สามารถสิงได้แล้วก็ออกจากการสิงได้นะคะ ในเกมเนี่ยมีปุ่ม Auto Battle อยู่นะคะเพื่อนๆ แล้วก็สามารถ Auto Summon ตัวละครตัวมารของเราเนี่ยออกมาได้ แล้วก็มี Auto Skill ด้วยเนาะ เอาล่ะ มาดูที่ด่านต่อไป ตอนนี้เรามาดูในหัวข้อ Minion นะคะเพื่อนๆ ตรงส่วนนี้เราสามารถอัปเกรดเลเวลของพวกตัวมารของเราได้ เป็น minion ที่แบบเป็นลูกกระจอกของจอมมารอีกทีหนึ่ง <laughs> โอเค อัปเกรดมาแล้ว ไปดูที่ Contact นะคะ หัวข้อ Contact เนี่ย จะเป็นระบบกาชาระบบสุ่มตัวละครของเกมนี้ นี่ summon กันก่อนเลย ฟรีหนึ่งครั้งนะคะ เข้ามาเข้ามา โอ้ มีสัญญาด้วย สัญญาจอมมาร นี่ กดเลยเพื่อเซ็นสัญญา ดูซิว่าใครจะได้มาอยู่กับเรา ปึ๊บ กดที่ลูกไฟ ได้ตัวนี้มานะคะเพื่อนๆ ผีโครงกระดูกเป็นตัวมีด อ๋อ มีลักษณะของประเภทของแต่ละตัวด้วย มีรางวัล ช่วงเวลาล็อกอินในเกมนะคะเพื่อนๆ เอาล่ะ ไปลุยด่านกันต่อเลย นี่ เป็นเหล่าฮีโร่ที่เราจะต้องเดินทางไปจัดการนะคะ ไอ อยากปราบให้หมดทีเดียวรวด นี่ฮีโร่ใหม่ที่เราได้มาเมื่อกี้นะคะ ก็จัดเข้าทีมกันก่อนเลย แล้วพร้อมแล้วก็ออกไปจัดการฮีโร่กันเลย อู้ รู้สึกว่าจะมีตัวอะไรเพิ่มมาตรงกลางนั่นน่ะ เขาให้เรากดปุ่มนี้นะคะเพื่อนๆ ไอ้สีทองทองเนี่ย ดูสิ เพิ่มพลังอย่างนั้นเหรอ นี่ auto battle มาแล้ว auto summon ก็มาแล้ว นี่ touch เลย เดี๋ยวก่อน เรียกตัวอื่นออกมาก่อน เอาออกมาเยอะๆ และเรียกเจ้าตัวนี้ออกมา โอ้ มาแล้ว อู้ ตัวเบ้อเริ่มเลย เราขอรวมร่างกับใครสักคนก่อนได้ไหม มาแล้ว รวมร่างกับผีโครงกระดูก โอ้ย ไอตัวใหญ่นั่นมันเก่งเกิน ฟังฟังฮีโร่แพ้ราบคาบไปเลย และนี่ก็คืออีเวนต์ช่วงนี้นะคะเพื่อนๆ มี Beginner Login Bonus นะคะ วันที่หนึ่งได้ไอตัวนี้ หนึ่งถึงห้า ดาวนะคะ เป็น Contact ก็คือตั๋วสุ่มนั่นเอง แล้วก็ได้ของดีขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงวันที่เจ็ดจะได้ตั๋ว ตัวมารจอมมารระดับ ห้า ดาวเลยนะคะอุ้ยต้องเก็บสะสมตั๋วไปเรื่อยๆ ล็อกอินเข้ามาทุกวันนะคะ แล้วก็มี Daily Reward รางวัลของรางวัลรายวันนะคะ ไปถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด นู่นน่ะ ก็จะมีแจก ห้า ดาวด้วย ยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบแปด รู้สึกว่ามันจะมีเป็น Contract ที่เป็นสามารถสุ่มได้เนอะ แล้วก็จะมีเป็นหนังสืออะที่น่าจะเป็นเหมือนกับของเสริมหรือเปล่า ใช่ไหมคะ นี่แล้วก็มีรางวัลที่ผ่านด่านด้วย เก็บเก็บของมาให้หมด และตอนนี้มาดูในช่องจดหมายกันนะคะ นี่ไง ผ่าน tutorial แล้วก็จะได้คริสตัล สองพันเจ็ดร้อย กดรับเลยจ้า และได้เวลาอันสมควร เราก็จะไปสุ่มหา มินเนี่ยน ลูกสมุนลูกกระจอกจอมมารของเรากัน ไปเลยที่หัวข้อ contract นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ตู้กาชาของเกมนี้เนี่ยมีทั้งหมด ห้า ตู้ด้วยกันเพื่อนๆ จะมีตู้แรกนะคะ เป็นตู้อีเวนต์นี่เลย เจ้าสาว อีเลนา สามารถกดเข้ามาดูรายละเอียดของตัวละครได้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ตู้ที่สองตอนนี้ที่เราสุ่ม สุ่มได้เนาะโอเค แล้วก็ตู้ต่อไปนะคะเพื่อนๆ เราจะต้อง level up ก่อน อ๋อ มันจะมีนี่ พวก rune พวกอะไรด้วยนะคะ ถ้าถึงเลเวลห้าเนี่ยจะปลดล็อก แล้วก็จะมี Rebirth Contract ด้วย จะปลดล็อกที่ระดับเลเวลสามสิบนะ เราสุ่มที่ตู้ไหนดีล่ะ นี่ดีกว่า เป็นตู้จำกัดเวลานะคะ ตู้ rate up นี่ดีกว่า นี่เลยเอเลนา เอาละนะ ขอให้ได้เอเลนาเถอะ ฮึบ สองพันเจ็ดร้อย มา เอเลนา จิ้ม จิ้ม เอเลนาไหม เอเลนาไหม โอ้ เดี๋ยว ไม่ไม่มีสีทองเลยอ่ะ <laughs> โอ้ย สีขาวอย่างนั้นเหรอ เป็นระดับกี้กี้กาก้าเลยนะถ้าสีขาวอ่ะ อุ้ยมีนี่ด้วยอ่ะ ฮีโร่ แต่เป็นฮีโร่สุดเพี้ยนนะคะเพื่อนๆ เหมือนเป็นฮีโร่ที่เพี้ยนไป เข้ามาอยู่กับฝั่งจอมมารของเรา โอ้ย อะไรกัน สีทองไปไหน <laughs> แบบว่ามีรีไหม <laughs> ไม่สิ เอเลนาจ๋า ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆ ถึงเราจะไม่ได้เอเลนา สุ่มไปสองร้อยครั้งก็การันตีเอเลนาอยู่ดี มาดูระบบอื่นๆบ้างนะคะ ว่ามีระบบอะไรบ้างอย่างอื่น หัวข้อ minion นี่ก็จะเป็น up level ตัวละครของเราเนาะ up level พวกจอมมารกระจิบเนาะ แล้วก็จะมีระบบ skill นะคะเพื่อนๆ อัพเป็นเลเวลห้านะ จะปลดล็อก แล้วก็มีนี่เลยช่องเก็บของต่างๆนะคะ เพื่อนๆ อุ๊ย แล้วมีตัวนี้อยู่นี่นะ อุ๊ย ใช้ <laughs> ใช้สิบอันเลย โอเค มา สีทองห้าดาวจะออกไหม นี่คือลายเซ็นสุดเท่ของเรา ฮึบ ไม่มีเลยจ้า สีทองไปไหน <laughs> ไม่ออกนะ ยังคงไม่ออกอยู่ แล้วก็มี Index นะคะ เพื่อนๆ ตรงนี้จะเป็นรวบรวมเหล่าตัวละครที่มีในเกมนี้นะคะ รวมถึงตัวที่เราปลดล็อกแล้วด้วยนะคะ ก็จะมาดูรายละเอียดของตัวละครได้ รวมถึงการสะสมนะคะ ยิ่งมีพวกเจ้ามารพวกนี้มากเท่าไหร่นะคะ ค่าพลังของทีมเนี่ยก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีหัวข้อนี้ Journal ตรงนี้จะเป็นหัวข้อที่เกี่ยวกับพวก quest นะคะ จะมี quest รายวัน กดรับของได้นะคะ เข้ามาทำภารกิจ quest รายสัปดาห์ แล้วก็มีรางวัลจากการความสำเร็จต่างๆในเกมนะคะ เป็น achievement แล้วก็นี่ร้านขายของ จะมีร้านขายของในช่วงอีเวนต์ด้วยช่วงกิจกรรมด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นนี่ขายพวกเพชรเฮ้ยกดรับฟรีรายวันได้นะ แล้วก็มีโกนะคะ เพื่อนๆมีทอง แล้วก็มีพวกสัญญาต่างๆเอ้ยตะเกียงเหรอ เอ้ย อยู่ในช่องจดหมายใช่ไหม โอเค receive all เลย น่า ก็เก็บของพวกนี้นะคะ ไว้อัพเลเวลตัวละครได้นะคะ แล้วก็มีตั๋วด้วย ตั๋วอันนี้อะไรอะ พวก Random Contract เหรอ โอ้พวกตั๋วสุ่มหลายๆอย่างนะ สามารถเก็บสะสมนี่นะคะ พวกไอเหมือนกับเป็นคูปองสีทองเล็กๆเนี่ย เอามาแลกได้อีกทีหนึ่ง คูปองสีทองเล็กๆนี่เราได้จาก mission เนอะ mission รายวันอะไรเมื่อกี้ ได้แวบๆอยู่ โอเค แล้วก็ยังมีหัวข้อ Battle นะคะ ซึ่งจะเป็นด่านที่เหมือนกับเป็น dungeon ต่างๆของเกมนี้นะคะ จะมี Lord Secret อันนี้นะคะ หาสมบัติเนอะ แล้วก็จะมีพวกการหา rune การหาของต่างๆที่เอาไว้อัพทรัพยากรนะคะ เพื่อนๆ มีด่านตะลุยหอคอย มี arena แล้วก็มีด่าน Ancient Ruin ให้เราผจญภัยอีกเยอะแยะสำหรับเกมนี้ เกมนี้มีโค้ดฟรีด้วยนะคะ เพื่อนๆมาดูก่อนเลยว่ากรอกโค้ดกันที่ไหน ที่รูปฟันเฟืองนะคะ มุมขวาบนเข้ามาแล้ว เข้ามาที่หัวข้อ Account นะคะ แล้วก็เลื่อนไปด้านล่างสุดเลย จะมีหัวข้อให้เราใส่คูปองอยู่นะคะ เพื่อนๆ มาดูกันโค้ดแรก Enter คูปองโค้ด อ๋อ เข้ามาแล้วจะเด้งมาอีกหน้าหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ หน้านี้เราสามารถกรอกคูปองลงไปได้ นี่ก็จะมีรหัสตัวละครของเรานะคะ แล้วก็ช่องคูปองโค้ดนี่ แล้วก็ใส่ไปเลย Official Launch นะคะ กด Confirm ปึ๊บ ของรางวัลก็จะเข้าไปสู่ Mailbox ของเรานะคะเพื่อนๆ และมาดูที่โค้ดที่สอง Go Lord Go Confirm โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่า จะได้อะไรบ้างนะคะเพื่อนๆ มาดูที่ช่องจดหมายกันนี่เลย เป็นของรางวัลที่ได้นะคะ อุ้ยมีตั๋วทองด้วยเหรอ อุ้ย ของเยอะนะ กดรับทั้งหมดเลย โอ้โห นี่ของรางวัลที่ได้ทั้งหมด เพชร ห้าพัน นี่ แล้วก็ Random Contract นะคะ อีกสิบใบ อันนี้เป็น Random Rune อีกสิบนะ เพชรอีกแสนหนึ่ง แล้วก็อันนี้ Up อี เอ็กซ์ พี นะคะ หมื่นหนึ่ง แล้วอันที่สามนี่อะไรอะ Ancient Scroll เหรอ โอ้ สำหรับเข้าไอ้ Fortune Rune นะคะเพื่อนๆ แล้วก็อันที่สามเป็น Hidden Map เอาไว้เข้าด่านเหมือนกัน โอเค เอ้ย อย่างนี้ก็สุ่มกาชากันดีกว่า ไป แหมเอเลน่าจ๋าของเรา น้องต้องมาอยู่กับเราแล้วล่ะ โอเค มีตั๋วสุ่มเยอะขนาดนี้ ต้องได้เอเลน่าแล้วมั้ง มาไหม เซ็นก่อน เอ เล น่า โอเค ได้แน่ <laughs> เขียนชื่อขนาดนี้แล้ว โอ้ย ไม่ทองเลยอะตัวเอง เดี๋ยว ทำยังไงถึงจะได้ตัวสีทองนะ แหม มันยังไม่ได้นะสิ ตอนนี้เพชรเราไม่พอซะแล้ว โอเค อันนี้เก็บไว้ก่อน เรายังมีของอย่างอื่นอีกนะคะ ที่ได้มาเมื่อกี้นี้ นี่ไง ตั๋วสุ่มแบบทั่วไปอีกสิบใบ มา ลุยกันเลย ชะแวบ ชึดชึดชึด มา สีทอง จงมา เอ๊ะ <laughs> โอ้ เราลืมกดสิบอันใช่ไหม <laughs> แม็กซ์แม็กซ์มา อีกที อีกที จึดจึดจึด ได้ไหมเอ่ย ได้ไหมเอ่ย โอ้ย มีสีแดงเข้มปึ๊ดปือด้วย เอ้ย ต้องใช่แล้วไหม มาดูกัน อันนี้อะไร โอ้ย สีแดงเข้มยังเป็นแค่สี่ดาวนะคะเพื่อนๆ แหม เสียใจจังเลย ยังคงไม่ได้อ่ะ โอ้โห ออกค่อนข้างยากอยู่เหมือนกัน <laughs> ไปก่อนแล้ว ถ้าใครเปลี่ยนใจไม่อยากเป็นฮีโร่ อยากเป็นจอมารนะคะ ก็ดาวน์โหลดเกมนี้มาลองเล่นกัน สนุกเล่นได้ชิลๆเพลินๆเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ยังมีระบบ Season Pass ที่เราจะได้รับของรางวัลต่างๆเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ เล่นสนุกเลยล่ะเกมนี้แบบชิลๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้ว ถ้าเกิดชอบรบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel เราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ช่วงนี้ก็จะมีอัปเดตเกมใหม่ๆที่น่าสนุกนะคะ มาให้กับเพื่อนๆ แล้วก็ยังมีซีรีส์ Onsezwie ในต่างโลกนะคะเพื่อนๆนะผจญภัยไปกับเราสามารถติดตามได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ